สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการเทรดนะครับ วันนี้ ผมไพลบุญนอกนะครับ จะพาไปเทรดที่18 เหรียญนะครับ ขออนุญาตใช้ 18 เหรียญนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ วันนี้ใช้เทคนิคอะไรดี เอาเป็นแบบ safe safe เราจะ safe กันที่ 8 เหรียญก่อนนะครับ ตัวเลขสวยๆเนาะแล้วค่อย แพ้หรือชนะค่อยกู้คืนนะครับ เราจะเทรดด้วยพื้นฐานเลยดีกว่านะครับ พื้นฐานเลยดีกว่า BB เราลอง Bollinger Band นะครับ ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ หาเทคนิคใหม่ๆแจ่มๆมาลองใช้กันนะครับ เริ่มจากนะครับหา BB นิดนึงนะครับ ที่เมนู Indicator หาไม่ยากนะครับ ต้องเป็น Popular แน่นอนนะครับ นี่ครับ Bollinger Band นะครับเติม S ด้วยนะครับ ตั้งค่าเท่าไรดีล่ะ <laughs> ผมว่า Default เนี่ยมาตรฐานสุดนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเส้นมา 3 เส้นนะครับ แล้ว 3 เส้นนี้คืออะไรนะครับ จริงๆข้างบนตรงกลางข้างล่างนะครับ ก็คือเหมือนบอกเป็นลักษณะคล้ายๆแม่น้ำนะครับ ขอบกลางล่างขอบบนกลางล่าง โอเค แล้วตัว นัยยะของมันคืออะไรนะครับ ก็คือจริงๆแล้วตัว BB เนี่ยมันเป็นเส้นที่สร้างหลังจากที่กราฟวิ่งแล้วนะครับ ดังนั้นมันจะอ้างอิงอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็พอเชื่อถือได้ เราอาจจะต้องใช้ประกอบ การอ่านนะครับ จากแนวรับแนวต้านเนาะโอเคครับ BB บอกอะไรนะครับ BB บอกว่า ถ้าไปถึงนอกกรอบบนแล้วเนี่ยมันจะกลับนะครับ มันจะกลับมา ถ้ามาอยู่แถวแถวกรอบล่างแล้วมันก็จะขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็จะกลับมานะครับ แต่ชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้ขึ้นไปไม่กลับขึ้นไปไม่กลับขึ้นไปไม่กลับนะครับ เราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองเทรดเลยแล้วกันนะครับ คู่นี้แหละนะครับ Cat J โอ้ย Cat J เหรอ ไม่ไหว เดี๋ยวลองดูคู่อื่น โอ้ย ปกติวิธีดู BB นะครับ มันเหมือนแม่น้ำนะครับ ให้เราจินตนาการว่าเป็นแม่น้ำนะครับ มันจะต้อง smooth มันจะต้อง smooth เป็น เขาเรียกอะไร มีพื้นที่กว้าง เท่าๆกันนะครับ อันนี้บางทีมันเป็นโค้งน้ำแบบนี้มันก็อันตรายนะครับ ดังนั้นเราจะ รอพื้นที่ที่มันชัดๆนะครับ โอเคนะครับผมได้ตรงนี้มาละนะครับ นี่เทรนเป็นขาลงนะครับ เบื้องต้นเราก็ดูเทรนก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลองตีในส่วนของ แนวดูนะครับ ประกอบกับ BB นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยเราจะได้แล้วว่า ถ้ามันมาที่แนวเนี้ยผมจะกดลงนะครับอันนี้คอนเซปต์นะครับ ก็คือถ้ามันขึ้นไป ตรงนี้นะครับ นั่นหมายถึงมันอยู่ตรงขอบบนละนะครับ เดี๋ยวผมจะรอกดลง เอาง่ายๆกัน เดี๋ยวลองดูคู่อื่นบ้างดีกว่านะครับ ขยับขยับ เปอร์เซ็นต์จ่ายนี่ กระดิ่งแมวมากนะครับ น้อยฝุดๆนะครับ อันนี้ล่ะอ๋ออันนี้ไม่ไหว เราลองปรับไปเรื่อยๆ UJ โอ้ย กราฟจะไม่วิ่งสงสัยรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ G โอ้โหไส้ยาวนะครับไส้ยาว นี่ยังไม่สวยยังไม่สวย เลือกไปเรื่อยๆครับมีหลายคู่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ ตืดๆอยู่บน BB แล้วนะครับ จะกดตรงไหนดีนะครับจะกดตรงไหนดี จริงๆแนวอยู่บนนี้เลยนะครับอยู่ชุดนี้ อาจจะต้องรอเขาขึ้นไปนะครับ โอเคถ้าไปถึงเส้นผมก็จะกดลงนะครับผมก็จะกดลง รอดูว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหมนะครับ เพราะว่าเขาออกมานอก BB ละ เดี๋ยวผมรอ เขาขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ถ้าเขาลงมานะครับถ้าโอ้ย โอเคโอเคขึ้นไปเหยียดขึ้นไปเหยียดขึ้นไปโอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเสียดาย จริงๆแล้วอยากให้เขาจืดขึ้นไปนะครับแล้วก็ได้จังหวะดีๆกดลงนะครับ อันนี้เขาก็ไปชน BB แล้วก็ลงนะครับ เพียงแค่เราสันนิษฐานผิดไป อันนี้เริ่มมั่วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หาคู่อื่นต่อไป ยูโรแคท ไม่ไหว ไกลแนว BB เราเหลือเกินนะครับ AJ โอ้เอ๊ะคล้ายๆกัน อยู่แนว BB แล้วก็ลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเขา จะขึ้นไปอีกผมก็จะกดลงนะครับ รอดูเขาจะแหก BB ไปได้ไหมนะครับ อยากกด <laughs> นี่มาแล้วนะครับ โอเค แหก BB ไปละ แหก BB ไปละนะครับ นู่นเลยดีกว่า อันตรายนะครับ ตรงนี้มีแนวเส้นกริดนะครับ เส้นกริดที่แข็งแรงมากนะครับ ผมว่าเทรนเป็นขาลงนะครับ น่ากดลง น่ากดลง ตรงนี้นะครับ ไหนๆเราก็รอแล้วนะครับ แหกเส้นกริดมาละนะครับ จริงผมขออนุญาตกดเลยแล้วกัน 8 เหรียญนะครับ บัวมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันหลุด BB มาไกลละนะครับ มาดูกันนะครับ ยกเว้นว่า มันจะ แหกไปนะครับ อันนี้ถือว่าใจร้อนนะครับ ใจร้อน เพราะว่าเส้นที่เรารอคือด้านบนนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ กราฟมันขึ้นไปแรง หวังว่ามันจะลงมาแรงนะครับ โอเค ยังอยู่ในโซนอันตรายนะครับ แต่ว่า BB ก็ได้โปรดเอาอยู่เถอะ <laughs> ถ้าไม่อยู่ก็จะแก้ไม้นะครับ นิ่งละ เป็นไปได้ว่าจะพุ่ง ลงนะ <laughs> หยุดตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค เยี่ยมมากนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวที่เราใช้นะครับคือ BB นะครับ BB ตรงนี้เราไม่กล้าเข้านะครับ สัญญาณ มันชัด มันเขาเรียกว่าอะไร มันชนแนวพอดีนะครับ อยากให้มันหลุดไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่หลุดไป โอกาสนี้เราก็เลยเสียนะครับ แล้วก็มีแท่งนี้นะครับ พุ่งขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ คือพุ่งขึ้นไปค่อนข้างสูง แล้วก็ ผมคิดว่านะครับ แนวต่อไปเนี่ยมันคือแนวเส้นกริดที่ค่อนข้างแข็งนะครับ ที่ค่อนข้างแข็ง แต่จริงๆตั้งใจจะรอนะครับ แต่ว่ามันหลุด BB ไปไกลละ ผมว่ามันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยเข้าออเดอร์ที่ ปลายนะครับ เป็นปลายชุดนี้นะครับ ก็ win นะครับ โอเคครับ มาอีกนะครับ มาอีก ทีนี้นะครับ มันก็จะ ต้องมาเล่น โอเค ผมจะเพิ่มเป็นไม้ 14 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ที่หลังเส้นนี้นะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ คู่ EU นะครับ AU AU ไหนล่ะ โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอแท่งนี้ปิดเลยนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะตอนนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ถ้าเราใช้ BB ร่วมกับการอ่านแท่งเทียนนะครับ เราจะสังเกตว่าเนี่ย ชุดเนี้ยเขา ไม่พ้นนะครับ ชุดเนี้ย ก็ไม่พ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาของชุดนี้คือแรงน้อยไปหน่อยนะครับ ส่งลงมาไม่พอนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอแท่งนี้นะครับ โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวผมรอเขาย่อไปแตะเส้นบนนิดนึงนะครับ แล้วจะเข้าออเดอร์แบบกดลงนะครับ เทรนขาลงค่อนข้างแรงนะครับ ผมตีปลายไส้นี้เดี๋ยวขอหา จุดร่วมแนวร่วมนะครับ เป็นชุดนี้ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง นิ่ง ฮะ กราฟแช่อีกแล้ว กราฟแช่นี่ไม่ชอบเลยนะครับ ตรงนี้ BB ก็ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราลองตีเทรน โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะทะลุแน่นอนนะครับ อันนี้เสียวนะครับ BB ตรงนี้ไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปก่อน เรามาดูคู่นี้ คู่นี้ก็ไม่วิ่งนะครับ กราฟไม่วิ่งครับ ก็เลยค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาคู่เงินที่เป็น กราฟที่มันวิ่งดูนะครับ เหมือนกราฟจะหยุดวิ่งนะ <laughs> 5 โมงเลิกงาน โอเค อันนี้ก็มาไม่ทันนะครับ ลงมาหลัง BB ละ อันนี้เทรนเป็นขาลงนะครับ การกดขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ไปรอกดลงดีที่สุดนะ โอเค แช่นานเกินไปนะครับ คู่นี้ไม่ไหวละ โชคดีเมื่อสัก ครู่นี้ชนะไปนะครับ กราฟไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ไปหาเทรดทอง UJ โอ้โห คนละเรื่องเลย UCAD ปกติแคนาดาเนี่ยจะวิ่งนะครับ อันนี้ไม่วิ่งเลยนะครับ โอเค เริ่มแช่นะครับ โอเค โอเค อันนี้ breakout มาแล้วก็ pull back นะครับ เดี๋ยวรอแท่งนี้นะครับ ถ้าสามารถไปปิด เดี๋ยวนะ มันก็ยังเป็นขาลงเนาะ อันนี้มาถึง BB แล้วนะครับ แต่ BB กลางนะครับ เราต้องการ BB ล่างนะครับ เพื่อกดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นชุดเทรนย่อยที่เป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้แต่ว่า กราฟดูทรงแล้ว แรงนะครับ โอเค ครับ ผมอ้างอิงแนวนี้นะครับ แนวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวขอดูในอดีตมีไหม ไม่มีนะครับ อาจจะมีแหละ แต่ขี้เกียจดูนะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ชุดนี้ เราลองมาดูกันนะครับ ว่าถ้าลงมาถึงแนวตรงนี้แล้วเนี่ย เขาจะมี action ยังไงนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ลงมายังดีดขึ้นไปนะครับ กราฟแรงนะครับ ไส้แรงมาก โอเคครับ เทรนเป็นขาลง อยู่กลางน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวรอท้ายๆ BB กดส่วนขึ้น น่าจะประมาณแถวๆนี้ แรงนะครับ ตรงนี้มันเป็นกลางน้ำอยู่นะครับ เรายังกดไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะดูก็คือตัวเส้นตรงกลางนี้ก็มีผลนะครับ ถ้าเขาอยู่ฝั่งเนี้ยเราจะกดขึ้นเนี่ยก็อันตรายนะครับ ถ้าจะกดขึ้นให้เขาหลุดแนวนี้มานะครับ แต่ถ้ากดลงเนี่ย ก็น่าลุ้นนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเรากดลงมารอกดแถวแถวแนวดีกว่านะครับ อันนี้กลางเกินนะครับ โอ้ยไม่รู้จะไปเล่นคู่ไหนนะครับ นี่ก็ขาลง เส้นนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอเคครับ นี่ก็เป็นแนวเดิมนะครับ ยังหลุดมาไม่ได้ ผมว่าถ้าหลุดแนวเนี้ยน่ากด ถ้าจะกดลงนะ เพราะเทรนเป็นขาลงนะครับ เขาน่าจะวิ่งมาเส้นล่างนี้นะครับ แต่นี้ดูกราฟแล้ว บอกเลยว่า ไม่น่าเล่นสุดๆนะครับ คงต้องให้เขาเลือกข้างก่อนนะครับ แบบนี้ยังไงก็เทรดไปมาไหนไม่ถูกครับ ถ้างั้นเราจะรอก่อน คู่นี้ โอเค เบรกมาละผมกดลงนะครับ กดลงที่ 14 เหรียญนะครับ ทำไมกดลงนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเห็นแนวเส้นกริดอยู่ตรงนี้นะครับ แนวเส้นกริดอยู่ตรงนี้ แล้วแท่งนี้ได้เบรกแนวเส้นกริดมาแล้วนะครับ ได้เบรกแนวเส้นกริดมาละ แล้วก็แท่งเดิมเขาเนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเส้นกริดพอดีนะครับ คิดว่าน่าจะ เบรกเอาแล้วนะครับ มารอดูกัน ถ้าไม่เด้งซะก่อนนะครับ ถ้าจะเด้ง ก็จะมีตรงนี้นะครับ แท่งนี้ที่จะเด้งขึ้นได้นะครับ ถึงละ ถ้าเด้งขึ้นก็ตรงนี้แหละ นั่นไง ไปละ ไปละ ทันไหม โอเคนะครับ <laughs> วันนี้เราบวกไป 10 อีก 10 เหรียญนะครับ เป็น 16 17 เหรียญนะครับ ก็ จริงๆใช้ BB นะครับ ใช้ BB ประกอบ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ตี BB แล้วก็ หาจังหวะนะครับ จริงๆ BB ดูให้ smooth หน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้แนวรับแนวต้านนะครับ เข้าช่วยนะครับ อันนี้ก็ กดลงที่ BB นะครับ เป็นแท่งเขียวแต่ว่าโชคดีได้ราคาดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ BB ยังไงนะครับ ก็คือจริงๆตัวกราฟเนี่ยตัวแท่งเทียนเนี่ยจะต้องวิ่งลงมาหาขอบบนขอบล่างอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงแม้จะอยู่กลางน้ำนะครับ ผมก็ใช้แนวที่เป็นแนวของเส้น grid นะครับ มีการ break out นะครับ เข้าช่วยแล้วก็เข้าออเดอร์ไป นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็บวก 16 เหรียญนะครับ ใช้เวลาไปประมาณสัก เกือบ 20 นาทีนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ